สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้ะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้นะคะเราก็มาพบกับน้องกวางนะคะ วันนี้นะคะก็ได้อ่าอ่าให้เขามาปรับที่ให้นะคะ ตรงนี้เราก็ไถเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็บริเวณข้างบนนี้นะคะ เราเดินมาดูกัน ตรงนี้ก็น่าจะให้เขาเกตออกแล้วก็ไถหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องอ่าหว่านหญ้านะคะ ปลูกหญ้าให้สาวๆนะคะ เผื่อสาวๆนะคะ ได้มีโอกาสลงมาอยู่บ้านนะคะ
หก
มีต้นกอไผ่ด้วยนะคะ นี่นะคะรถไถมังกรระวังรถไถเด้อมาขี่กันมา ก็ได้ ก็ให้เขาปรับให้หมดเลยนะคะ ปรับพื้นที่นะคะ เพื่อปลูกหญ้าแล้วก็ เดี๋ยวจะมีตรงตรงข้างหน้าก็ปรับนะคะ แล้วก็จะปลูก ให้เขาเกตเกตเสร็จแล้วก็จะไถนะคะ ไปปลูกหญ้าไปให้สาวๆนะคะ นู่นนะคะ ตรงข้างหน้าหมดแดง หมดแดงเยอะมากเลยนะคะ
หลวงคอย
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับก่อน สวัสดีค่ะ <laughs> เอออยากอาย ก็ช่วงนี้นะคะ ก็ได้กักตัวก่อนนะคะ ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ นอกจากอยู่บริเวณพื้นที่บ้านตัวเองนะคะ ก็วันนี้ก็มีโอกาสนะคะ ได้อ่าให้เขามาปรับที่ให้ ปรับที่ให้ แล้วก็จะนำหญ้ามาปลูกมา มาปลูกนะคะ เขาไถมาหม้องนี้แน่เลย ถ้าต้องลบก่อน เขาต้องหลบรถไถนะ รถไถใหญ่มากเลยนะคะ มังกรแล้วน้องอยู่ไสบ่ไปเอิ้นมาน้องมา ไปเอิ้นน้องมาเร็ว
มันเข้าบ้าน
แดดร้อนมากเลยนะคะวันนี้
กลับทางไหนเนาะ
ฮะ
กลับทางไหน
รังมดแดงก็เต็มเลยนะคะ นู่นนะคะ คุณน้า น้าก็กำลังแย่ไข่มดแดงนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงนะคะเอิญน้องมาเร็ว
มันไป
น้องเขียง เขียง ใช่
ตับเรือ
เป็นแปลงเทิงหรอบ่ผู้กองประกามุดปลาเข้าไป เอาเดี๋ยวแป๊บนึงไปเราเดินมาดูข้างหน้ากันนะคะ เร็ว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 ต้องอ่านทันนะคะต้องขออภัยแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะ แล้วก็มี นี่นะคะ บริเวณที่ปรับนะคะ ปรับพื้นที่นะคะ แล้วก็ตรงข้างหน้านะคะ เราก็จะปลูกต้นกล้วยนะคะ ไว้ให้สาวๆนะคะเราอยู่อ่า ตรงข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะ ก็จะให้เขาไถไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าเราต้องปลูกหญ้านะคะ เราจะปลูกแล้วก็ขยันรดน้ำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าฤดูทำนาด้วยนะคะ
เยอะน้ำนี่
โอ้เป็นหยังไก่เป็นหยัง
ไปแล้วไปแล้ว
นี่นะคะ เราพบคน เราพบตัวแล้วนะคะ คนที่เขาไปเหยียบไข่มดแดง โอ้ยที่
ใกล้ๆเนี่ยเราเพิ่งท้ายใกล้ๆหน่อย
โอ้ยน่าไม่เห็น โอ้มดแดงเต็มเลย
แม่ ยามาไก่
แล้วก็ตอนเทเทตอนเทเอาเอาไทยไทย
นี่นะคะ
เออเกตแล้วก็ไทย
นี่ ไข่มดแดงเต็มเลยนะคะ
เนี่ย
มาจากต้นมะม่วงนะคะ โอ้หมด โอ้หมดกัด หมดกัด นี่นะคะ ตรงข้างหน้านะคะ ที่บอกว่า จะ อ่า ปลูกต้นกล้วยด้วยนะคะ จะปลูกต้นกล้วยด้วย ไว้ข้างหน้านะคะ อ่า บริเวณตรงนี้ แต่ว่าต้นมะม่วงเราจะเอาไว้นะคะ <laughs> เอาไว้เพราะว่าพี่นาตยาชอบกินมะม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะ เอาไว้ แล้วก็บริเวณตรงนี้นะคะ ก็จะปลูกหญ้าหมดเลยนะคะ ข้างหน้าตรงที่มี อ่า นี่นะคะ เราก็จะปลูกต้นกล้วยเอานะคะ เกตไถลงไปข้างล่างหมดเลยนะคะแม่ๆ มาปรับที่นะคะ นี่ก็เป็น อ่า บ้านนะคะ ร้อน <laughs> อากาศร้อนมากเลยนะคะแม่ เอฟ ซี ก็ต้องขอขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะคะ ที่ เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็อันนี้ทำไว้นะคะ เผื่อสองสาวได้ลงมาอยู่บ้านนะคะ ได้กลับมาอยู่บ้านนะคะ ถ้ากลับมาอยู่บ้านจริงๆนะคะ สองสาวก็จะได้มีหญ้า มีหญ้าทาน มีต้นกล้วยทาน เพราะว่า อยู่ที่บ้านเราก็ อ่ะ ก็ไม่ ไม่ ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ เพราะว่าเลี้ยง เลี้ยงวัวเยอะนะคะ บ้านตรงนี้ก็เป็นที่บ้านของคุณแม่ควานนะคะ ของคุณแม่นะคะ แต่ บ้านคุณพ่อก็จะอยู่สตึก บ้านคุณแม่ก็จะอยู่พุทธสงฆ์นะคะ ก็ เอามาไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าได้ลงมาจริงๆนะคะ เพราะว่าอยู่สตึก สตึกก็ไม่ค่อยมีหญ้านะคะ เพราะว่าคนก็ อ่า กลับมาอยู่บ้านเยอะนะคะ เอามาอยู่พุทธสงฆ์นะคะ ถ้าได้ลงมาจริงๆนะคะ รถไถมาแล้ว ถ้าหนีรถไถก่อน <laughs> ค่ะก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวหนูก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ คือหนึ่งกำลังใจของพวกเรานะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วัฒนานะคะ ก็ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่รักและเอ็นดูพี่นาตยาแม่วัฒนานะคะ ก็ฝากสองสาวของเรานะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ก็ถ้า อ่า หนูพูดผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ